ครับประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับที่การพัฒนาต่อเนื่องนะครับเรามีรถบริการ
Dia bukan jauh lagi.
ทางตรงมาได้เลยนะครับทางตรงมาได้เลยนะครับ ทางตรงมาได้เลยนะครับ ทางทางเลี้ยวขวาอยู่ในเลนขวาด้วยนะครับเนื่องจากว่าเรามีขบวนพาเหรดของงานอาซูรอนะครับของเทศบาลเมืองสุไหงโกลกนะครับขอความร่วมมือด้วยนะครับ ทางตรงมาได้เลยนะครับทางตรงมาได้เลยนะครับ เมื่อท่านเลี้ยวขวานะครับจอดให้ตรงด้วยนะครับ จอดให้ตรงเส้นที่ท่านจะเลี้ยวขวาด้วยนะครับ ทางตรงผ่านได้เลยนะครับทางตรงผ่านได้เลยนะครับ
Oi, comel buat dia.
Oh.
ส่วนขบวนพาเหรดนะครับผู้ใดที่รู้ตัวว่าไม่สบายนะครับเรียกรถพากันใจได้นะครับ
Oi.
ดูดูน้องๆนะฮะ
Oi.
นะครับถ้าไม่สบายนะฮะเรียก เรียกรถพยาบาลเคลื่อนที่เร็วได้เลยนะครับ รถทางเตายุทธได้เลยนะครับรถทางเตายุทธได้เลยนะครับ แล้วรถเลี้ยวขวารอสัญญาณแป๊บนะฮะเนื่องจากว่าขบวนยาวมากนะครับ เป็นของชุมชนแต่ละชุมชนนะครับในเลยนะครับแจ้งมานะครับ ที่ขบวนที่ยาวมากนะครับเป็นชุมชนต่างๆของเทศบาลเมืองสวนโลกนะครับที่ร่วมงานอาซูรอนะครับประจำปีห้าสามนะครับ ก็โดย เทศบาลเมืองสวนโลกเรานะครับจัดนะครับ ก็อากาศไม่ร้อนนะครับเย็นสบายนะครับ ดูดูน้องๆนะครับใครที่รู้ตัวว่าไม่สบายนะครับเรียกได้เลยนะครับรถคันนี้นะครับ ครับตอนนี้นะครับรับแจ้งว่าหัวขบวนอยู่นิ่งๆนะครับ ท้ายขบวนอยู่ดับเพลิงอยู่นะครับ เดี๋ยวรับใจเย็นๆครับ